วิธีออกจากระบบบัญชี TikTok สามารถกดตามนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เข้าไปที่ TikTok เข้ามาแล้วนะครับกดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง ถ้าโปรไฟล์นี้นะครับเป็นบัญชี TikTok ที่เรากำลังจะออกจากระบบนะครับ ก็ให้กดไปที่ขีดสามขีดทางด้านขวาบนได้เลย เสร็จแล้วนะครับให้มากดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย เลื่อนลงมานะครับและกดไปที่ออกจากระบบ เสร็จแล้วนะครับให้กดออกจากระบบอีกหนึ่งที จากนั้นนะครับมันจะมี pop-up ขึ้นมา บันทึกข้อมูลในการเข้าสู่ระบบหรือไม่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะบันทึกหรือว่าไม่บันทึก ถ้าเรานะครับอยากจะบันทึกเพื่อที่ในอนาคตนะครับเพื่อนๆจะเข้าบัญชี TikTok บัญชีนี้ในมือถือเครื่องนี้ได้ง่ายขึ้นเนาะก็สามารถกดบันทึกได้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ต้องการเข้าสู่ระบบบัญชี TikTok บัญชีนี้ในมือถือเครื่องนี้อีกต่อไป ให้มากดไม่ใช่ตอนนี้ก็สามารถทำได้เนาะอาจจะตัวอย่างนะครับเลือกเป็นไม่ใช่ตอนนี้ละกัน ก็กดได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับมันจะมี pop-up ขึ้นมาอีกนะครับว่าจะยืนยันในการออกจากระบบหรือไม่ ถ้ายืนยันนะครับก็ให้กดออกจากระบบได้เลย ทีนี้นะครับมันจะเด้งกลับเข้ามาที่หน้าหลักของ TikTok ให้เพื่อนๆนะครับมากดโปรไฟล์ตรงนี้หนึ่งที เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับมันจะแสดงผลอยู่ สอง แบบ แบบที่หนึ่งนะครับในกรณีที่เพื่อนๆมีบัญชี TikTok ที่เคยล็อกอินกับมือถือเครื่องนี้เพียงหนึ่งบัญชี มันจะขึ้นการแสดงผลแบบนี้เนาะ แต่ถ้าในกรณีที่ สอง เพื่อนๆนะครับมีบัญชี TikTok ล็อกอินในมือถือเครื่องนี้มากกว่า หนึ่ง บัญชี ถ้าเรากดมาที่โปรไฟล์เนาะมันจะออกจากระบบบัญชีก่อนหน้า และจะสลับมาเป็นบัญชี TikTok อีกหนึ่งบัญชีแบบนี้ ให้เราได้ใช้งานเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับลองมากดไอคอนตรงนี้หนึ่งที เสร็จแล้วนะครับให้ลองเช็คดูเนาะว่าบัญชีที่เพื่อนๆนะครับได้ออกจากระบบได้หายไปจากข้อมูลส่วนนี้แล้วหรือยัง ถ้าหายไปแล้วนะครับก็แปลว่าตอนนี้เพื่อนๆนะครับได้ออกจากระบบบัญชี TikTok เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือวิธีการออกจากระบบบัญชี TikTok ในมือถือเนาะถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปกดตามแบบง่ายๆได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ